ก็คืออย่างที่ทุกท่านท่านทราบดีนะครับว่าตอนนี้เนี่ยเราก็ต้องเร่งมือในการที่จะลดเรื่องของการปล่อยก๊าซเรือนกระจกของประเทศนะครับทีนี้เนี่ยหนึ่งในวิธีในการลดก็คือกลไกจากคาร์บอนเครดิตนะครับดังนั้นเนี่ยคาร์บอนเครดิตหนึ่งเนี่ยก็เป็นกลไก นะครับถ้าเรามองว่าการปล่อยก๊าซเรือนกระจกคือการทำบาปการผลิตคาร์บอนเครดิตเนี่ยก็คือการทำบุญเราก็ต้องรีบเร่งการทำบุญให้มากยิ่งขึ้นนะครับถ้าเรามองในเรื่องของเป้าหมายของประเทศเนี่ยที่ที่เป็น near term target สองพันสามสิบ เนี่ยเราต้องลดประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบหกถึงสองร้อยยี่สิบสอง ล้านตัน ตั้งแต่ สองพันสิบสี่ จนถึงปัจจุบันเนี่ยเรามีคาร์บอนเครดิตขึ้นทะเบียนเพียงแค่ สิบแปด ล้านตันเท่านั้นนะครับดังนั้นเนี่ยกลไกคาร์บอนเครดิตก็จะเป็นกลไกในการที่จะให้มีโครงการในการลดหรือว่าดูดกลับคาร์บอนให้ให้ตามเป้าที่เราตั้งไว้นะครับ ถ้าเป็นในผู้ที่ต้องการที่จะขายนะครับก็ต้องดูก่อนว่าเราอยากจะพัฒนาโครงการประเภทไหนนะครับอันดับแรกเนี่ยเราก็ต้องเข้าไปดูก่อนว่าไอ้ตัวคาร์บอนเครดิตที่เราอยากจะได้เนี่ยตามมาตรฐานต่างๆไม่ว่าจะเป็น ที เวอร์ ของประเทศไทย Gold Standard Verra ของเมืองนอกเนี่ยว่ากลไกหรือว่า methodology สำหรับพวกโปรเจกต์โครงการต่างๆเนี่ยมันมีอะไรบ้างบางเครดิตเนี่ยเขาก็ไม่มีโครงการเรื่องการ ทำข้าวเปียกสลับแห้งหรือว่าเรื่องของ energy efficiency ก็ขึ้นอยู่กับว่าโครงการที่เราอยากจะทำเนี่ยคาร์บอนเครดิต system นั้นเขามีหรือเปล่านะครับเรื่องที่สองเนี่ยเราก็คือต้องหาผู้พัฒนาโครงการนะครับเรื่องนี้เนี่ยเว้นแต่ว่าเราจะมีความสามารถเองเนี่ยเราก็ต้องไปหาผู้ที่พัฒนาโครงการเป็นเพราะว่าเขาก็ต้องเตรียมเอกสารต้องมีการขึ้นทะเบียนทำงานกับทางอบก.ต่างๆเป็นต้นนะครับ เรื่องที่สามเราก็ต้องดูด้วยว่าค่าใช้จ่ายเนี่ยมัน make sense หรือว่ามัน feas กับการทำโปรเจกต์พวกนี้มากน้อยแค่ไหนบางคนก็เข้าใจผิดว่าหลังบ้านเนี่ยมีสวนอยากทำคาร์บอนเครดิตแต่พอไปเจอค่าทวนสอบค่าขึ้นทะเบียนเนี่ยปาเป็นแสนก็ไม่คุ้มใช่ไหมครับก็ต้องดูตรงนี้นิดนึงอีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็ต้องระวังเรื่องของมิจฉาชีพด้วยนะครับตอนนี้เนี่ยก็มีหลายคนที่ออกมามาบอกว่าทำคาร์บอนเครดิตได้จ่ายเงินมาแล้วฉันก็จะทำให้คุณเราก็เจอหลายเคสเหมือนกันที่ที่มีเป็นมิจฉาชีพนะครับเรื่องที่สามก็อยากจะให้ศึกษาอย่างใกล้ชิดกับทางองค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจกแห่งประเทศไทยหรือว่าอบก.นะครับว่าอบก.เนี่ยมีการสนับสนุนในด้านไหนมีคาร์บอนเครดิตประเภทไหนบ้างนะครับดังนั้นเนี่ย step พวกนี้ก็จะเป็น step ที่ต้องทำอันนี้ก็คือในมุมของผู้ขายในมุมของผู้ซื้อเองด้วยก็ต้องดูเหมือนกันนะครับบางมาตรฐานเนี่ยที่เป็นอาจจะเป็นมาตรฐานของต่างประเทศเนี่ยประเทศไทยก็อาจจะไม่ยอมรับก็ได้หรือว่าบางมาตรฐานที่เรากำลังทำอยู่ต่างประเทศหรือว่าตาม supply chain เขาก็ไม่ยอมรับนะครับก็ต้องดูดีๆว่า ตัวมาตรฐานคาร์บอนเครดิตเนี่ยที่เหมาะสมกับเราเนี่ยมากที่สุดคืออะไร ส่วนที่สองเราก็ต้องเข้าใจโครงการของคาร์บอนเครดิตนั้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับว่าโครงการนี้เนี่ยมันมีผลต่อระบบนิเวศ มีผลต่อ diversity อะไรบ้างหรือเปล่า มีการต้องไปเคลียร์พื้นที่ป่าไม้ไหม เพราะว่าสุดท้ายเนี่ยพอเราเอาคาร์บอนเครดิตพวกนี้มาใช้เนี่ยมันก็อาจจะนำไปสู่การที่โดนโจมตีว่าเป็นการฟอกเขียวนะครับ ก็ต้องระวังประเด็นพวกนี้ต่างๆ เช่นเดียวกันนะครับตอนนี้เนี่ยคาร์บอนเครดิตก็สามารถพัฒนาเองได้ หรือว่าสามารถไปซื้อผ่านพวก exchange นะครับ ในประเทศไทยเนี่ยเราก็มี exchange ตัวหนึ่งที่เรียกว่า เอฟ ที ไอ เอ็กซ์ ก็คืออบก.ร่วมกับทางสภาอุตสาหกรรมนะครับ ก็สามารถเข้าไปศึกษาตัวราคา แล้วก็ต้องศึกษาตัวคาร์บอนเครดิตด้วยว่าคาร์บอนเครดิตเนี้ยมาจากไหน ราคาที่เหมาะสมเหมาะสมหรือเปล่านะครับ ก็มีหลายเรื่องที่อาจจะต้องไป educate ตัวเองนิดหนึ่งนะครับ แต่เรื่องคาร์บอนเครดิตโดยรวมก็เป็นเรื่องดีที่น่าศึกษาไว้ครับ